การบันทึก ตำรา ลอยกระทง ชุดที่หก วันที่สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดธันวานั้น ก่อนที่ท่านจะฟังเทปทุกครั้ง ได้โปรดกรุณาอ่าน ตำรา ทั้งสองแผ่น สักสองเที่ยว เอ่อ เพื่อให้รู้แนวทางว่า เราได้เขียนแนวทางอะไรไว้บ้างเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจึงจะมาฟังเทป มันจะทำให้เกิดความ เข้าใจอะไรบางอย่างอย่างเช่น ในรายการนี้ เราขอ ให้ท่านเปรียบเทียบ ในระหว่าง สาวชาวญี่ปุ่น สาวชาวญี่ปุ่น วันเกิด สองชี้เจ็ด แม้จะเป็นตัวขึ้นต้น แต่เป็นดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ โดยเฉพาะดาวคู่ จันทร์กับเสาร์นี้ ย่อมต้องมีอะไร ผิดหวัง อย่างน้อย ถ้าชะตาเป็นผู้หญิง ยกตัวอย่างสาวญี่ปุ่นคนนี้ เมื่อวันเกิดมาชี้ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่เป็นดาวที่ไม่ถูกกับผู้หญิง อย่างยิ่ง ถ้าหากท่าน สามารถจะผ่าดาวเจ็ดออกมา ท่านจะเห็นดาวอังคาร มันเป็นทุกขัง เมื่อดาวอังคารเป็นทุกขังก็ย่อมหมายถึงว่า สาวผู้นั้น จะไม่มีความราบรื่น ในเรื่องทางความรัก นี่เป็นเรื่องกฎตายตัวท่านต้องจำเอาไว้ด้วยว่า มันเป็นอย่างนั้น และอีกประการหนึ่ง เจ้าชะตานี้ สองชี้เจ็ดขึ้นต้น เจ็ดตัวนี้ เราจะต้อง ตีความหมาย เป็นหลังคาเป็นร่ม เป็นที่พึ่ง เมื่อดาวเจ็ดตัวนี้ความจริงอยู่ขึ้นต้นก็ต้องทายว่าน่าจะ มีที่พึ่ง แต่พอไปอ่าน มาตา พันธุทาสี มหายนะ และก็สักกะเป็นอธิบดีผาอก เราก็ กล้ายืนยันได้ว่า เจ้าชะตานี้ จะยึด การพึ่งพาอาศัย กับวงญาติก็ไม่ได้ จากผู้อุปถัมภ์อาจจะเป็นมารดาหรือญาติทางมารดาก็ไม่ได้ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราอ่านให้ฟังนอกเหนือจากที่บันทึก เป็นตัวพิมพ์ดีด ตรงนี้ ถ้าเผื่อว่าท่านมีตำรา ท้าวมหาพรหมชุดที่ห้าแล้ว ซึ่งเราใช้อักษรย่อตัวพอจุด และมีลูกศรชี้สามไปหาหนึ่งเป็นเบียด อันนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่า สามมันมาจากอะไร ท่านที่มีตำรา ท้าวมหาพรหมชุดที่ห้าแล้วท่านจะรู้ทันที เว้นแต่ว่าท่านไม่มีตำรา ท้าวมหาพรหมชุดที่ห้านั้นท่านก็มีโอกาสรู้ นี่คือ เสาอาตมา หมายถึงรากฐานพื้นฐาน ของดวงชะตาอาตมาแปลว่าดวงชะตาของชีวิตของเขา เขาเป็นผู้หญิง เมื่อสามมาชี้หนึ่งและดาวศัตรู ดาวศัตรูเฉพาะสองตัวนี้เป็นศัตรูกันแล้ว แถมดาวอังคาร เป็นภริยังเป็นปัตนิ เมื่อมันไปเจอดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวทำลายกัน เราทายได้เลยว่าคนนี้ ต้องผิดหวังเรื่องความรักเสมอเสมอ เราก็ได้รับฟังในวันอาทิตย์รุ่งขึ้นนั้น ผู้ที่นำดวงชะตาสาวญี่ปุ่นมาบอกว่าเมื่อคืนนี้ ได้ ได้โทรศัพท์มาคุยกันบอกว่าได้เล่ารับฟังในวันเสาร์ที่เราทายเป็นนั้น ปรากฏว่าเรื่องความรักก็ถูกต้องเรื่องการงานก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่ทายเป็นนั้น เขาหัวเราะชอบใจ นี่ก็เป็น หลักอันหนึ่ง ที่เป็นการยืนยันให้นักศึกษาได้รับรู้ไว้ได้ว่า เขาจะเป็นชาวอะไรเขาจะเป็นชาติอะไรก็ตามขอให้เขาบอกวันเดือนปี ตามความ จริงของเขาในประเทศของเขา เราก็มาดูได้โดยเด็ดขาด ฉะนั้นไม่มี ไม่มีปัญหาจำไว้นะครับ วันนี้ การพยากรณ์เราจะเปรียบเทียบของคุณประสาทในแผ่นที่สองนะครับ วันเกิด อังคารที่สี่เหน็บเล็ก ผู้ชาย กลับได้รับตัวทำงานจากวัน เป็นดาวพุธ นะครับ และในเวลาเดียวตัวพอ ก็คือทำจากท้าวมหาพรหม ลูกศรห้าชี้หกวงเล็บเอาไว้ การพยากรณ์เราจะเปรียบเทียบของคุณประสาทในแผ่นที่สองนะครับ วันเกิด อังคารที่สี่เหน็บเล็ก ผู้ชาย กลับได้รับตัวทำงานจากวัน เป็นดาวพุธ นะครับ และในเวลาเดียวตัวพอ ก็คือทำจากท้าวมหาพรหม ลูกศรห้าชี้หกวงเล็บเอาไว้ ท่านดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง คุณประสาท วงเล็บวัน สี่ ท้าวมหาพรหมได้หกเป็นคู่ดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่ ชีวิตเขา เต็มไปด้วยความสดชื่น ชีวิตเต็มไปด้วยความราบรื่น ทั้งเรื่องการงานและความรักเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายเราก็ต้องทายดาวศุกร์เป็นความรักของผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือดาวอังคารเป็นความรักของสาว ของผู้หญิงทุกคน นี่เป็นข้อเตือนใจจำเอาไว้นะ คุณประสาทแกมีทั้งสี่ทั้งหก แสดงว่าชีวิตแกก็สดใสสดชื่น แต่พอมาดูของคุณ มิโดริญี่ปุ่น วันไปชี้เจ็ดท้าวมหาพรหมไปชี้หนึ่งบาปเคราะห์ทั้งคู่ เรามีข้อเปรียบเทียบให้ท่านเห็นสดๆอยู่นี้เลยว่า ระหว่างสองชะตานี้ใครจะมีความสุขกับกัน ท่านก็ต้องตอบว่าโอ้ยของคุณประสาทที่สี่ก็หก ฝ่ายของสาวญี่ปุ่นเจ็ดก็หนึ่งบาปเคราะห์ทั้งคู่ สุขที่ไหนมีแต่ความทุกข์ เพราะนั้นในความทุกข์อันนี้ เราก็จะได้ถือโอกาสสอน นอกเหนือกว่าที่พิมพ์ดีดไปว่า เราก็จะได้ถือโอกาสสอน นอกเหนือกว่าที่พิมพ์ดีดไปว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบระหว่างเอาวันเกิดชี้กับท้าวมหาพรหมเอาตัวทำงานทั้งสองตัวมาเปรียบเทียบกันนะ มันก็มีมุมทายได้อีกมุมหนึ่งว่า ถ้าเผื่อสองตัวนั้นเป็นดาวบัพเคราะห์ทั้งคู่อย่างสาวญี่ปุ่นนี้ ท่านต้องหมายถึงว่าชีวิตเขาต้องเต็มไปด้วย การต่อสู้เหน็ดเหนื่อย ตลอดระยะเวลา คำว่าตลอดระยะเวลาตัวนี้ ก็หมายความเป็นเบียดด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวหนึ่ง พอจุด หนึ่งเป็นราชา หนึ่งเป็นโภคะปุตตะภาษามหาโจรนาวัง นี่เราทายไปได้เลยว่าในชีวิตของสาวญี่ปุ่นนี้ แม้แต่อาชีพการงานเขายังต้องไม่แน่ไม่นอนต้องต้องเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลา เขาสังคมพบปะกับใคร เขาจะต้องถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา และ ก็เป็นความจริงที่ ตัวแทนของเขา วันอาทิตย์ก็เล่าฟังเขาบอกว่า เขาถูกเพื่อนเขาเนี่ยพรรคพวกที่รู้จักกันเนี่ย เอารัดเอาเปรียบโกงเงินโกงทองเงินเท่าไหร่เอาไปแล้วก็หมดผู้ร่วมงานทำงานด้วยกันยืมเงินก็ ไม่ยอมใช้ไม่ยอมคืน เป็นเรื่องกุ้มใจเหลือเกินท่านเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็เปรียบเทียบระหว่างของคุณประสาท หก พระมหาพรหมลูกศรชี้ห้าไปหาหกหกเป็นราชา แสดงว่าการงานของเขาเนี่ย สบายมาก หกเป็นราชา เป็นพนังสหชาลาภะมหาวุธรรม แล้วก็เป็นญาติ อย่างนี้ ชีวิตการงานทั้งหลาย ชีวิตที่เขาผ่านมาในการต่อสู้ เขาก็มีแต่ความราบรื่น และก็เป็นความจริง ตลอดเวลายี่สิบเอ็ดปีที่รู้จักกับคุณประสาทมานั้นนะ เราก็เห็นเขา มีความสบายทำงานอยู่กับ ร้านทองที่บ้านหม้อ แต่ไม่ได้ขายหน้าร้านหรอกเป็นเป็นหน่วยรับซื้อ ทองเก่า เพื่อเอามาหลอมเป็นทองแท่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเกิดเขาสามสี่สี่สี่เป็นมรณะ เขาก็มีความจริงใจระหว่างอัตตะกับตโน สุภะ อาตมา สักกะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเกิดเขาสามสี่สี่สี่เป็นมรณะ เขาก็มีความจริงใจระหว่างอัตตะกับตนุ สุภะ อาตมา สักกะ มีใครรู้บ้างว่าอาจารย์ดวงเนี่ย ตัดสินใจอยู่ เกือบปี ว่าเราจะออก ยอดตำราท้าวมหาพรหม ให้แก่นักศึกษา ดีไหม เราบอกกงๆว่า เราได้พิสูจน์ตำราชุดท้าวมหาพรหมนี้มาตลอดเวลา สี่ห้าสิบปี พูดง่ายๆว่าก็ทำมาหากินโดยอาศัยหลักเกณฑ์อันนี้แหละ เฉียบขาดรวดเร็วทันใจ หลังจากได้ปล่อยท้าวมหาพรหมไปให้พวกต่างศูนย์เขา เรียบร้อยแล้ว ทุกคนยืนยันมาว่า ทำไมไม่ให้มาตั้งแต่ก่อนนี้ละ ถามว่าทำไม เขาบอกหลังจากได้แล้วนี่ เปิด ฟังเทป ประกอบตำราที่อาจารย์ดวงเอาดวงตัวเองมา เปิดเผยออกมาชี้เป็นจุดๆๆแล้วผลปรากฏว่า ก็มาดูตัวเองบ้าง พอดูตัวเองเข้าหลักมันละ รุ่งขึ้น ใครมาดูหมอ ซื้อบัตรมาดูมาอะไรเขายิงตามเท้ามหาพรหมนี้ ใช้เวลาเร็วขึ้นชัดเจนขึ้นถูกใจขึ้น เขาบอกว่า อาจารย์ให้ศัพท์มาใหม่ รู้สึกว่าสนุกสนาน คือคำว่าจูจี อันนี้ชอบใจมากคือมันจำง่าย